ธีการแค่เช้าเดียวแล้วมันออกมา
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ แค่เช้าวันนี้เลยครับ ซ้อมกันมาแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็น
ยอดฝีมือไหมคะ ตายฉันนึกว่าเธอให้การบ้านเด็กไปเป็นอาทิตย์นะคะพี่นิวแต่ว่าลูกๆต้องมาทำวันนี้แล้วก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ
สดๆเลยฮะ ครับ
ขอบคุณที่ทำให้ทุกๆขั้นตอนอาอยู่แต่กรกฎาเนาะที่ซีรีส์เรื่องนี้เปิดตัว แล้วก็เราก็ติดตามกันมาจนถึง EP 11 12 เราก็มาดูด้วยกัน มันไม่เคยธรรมดาเลยจริงๆ มันไม่เคยธรรมดาเลยจริงๆ วันนี้ค่ะ ตลอดมาเส้นทางที่10 16เนาะเราฉายกันมา16ตอนพรุ่งนี้จะเป็นตอน17
อ่ะ17กับ18 ครับผม
กับ 18ใช่ไหมคะ16ตอนที่เราดูกันมาเนี่ยหลายๆ
ใช่
feedback นะคะ แล้วก็ตัวละครที่เรายิ่งเห็นยิ่งผูกพันที่เราทำงานด้วยกันกับมันมาเนี่ย ให้ใครพูดถึง ช่วงเวลาที่อาถือว่ามันเป็นแบบ มันเป็น moment ที่งดงาม มันจะเป็นเส้นเวลาของน้องๆที่สวยเป็นไทม์ไลน์ที่สวยงามมากๆกับช่วงเวลานี้ อยากให้น้องๆพูดถึง ตัวละครหรือว่าการได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ความประทับใจ หรือว่าความรู้สึกต่อแฟนๆหรืออะไรต่างๆก็ตามค่ะ ที่วันนี้จะขมวดเป็นความรู้สึกของเรา กับความที่เราได้เป็นหนึ่งใน Love at Nine Team เนี้ยค่ะ เริ่มจากใครก่อนดีคะเดี๋ยวหนูจะปิดท้ายที่พี่โด่งนะคะ <laughs>
ริมสุดดีไหมฮะ
ริมสุดเหรอ คุณดิวเมื่อกี้คุณดิวแบบ
ครับผม
ร่ำไห้เสียดายแก้วดิวเอามาจากบ้านแก้วแต่ ร่ำไห้
ครับ ก็ความรู้สึก ที่ มีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์นี้นะครับ
อะไรที่มันเกิดเอาว่ามันเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นต้นไม้ที่งดงามแห่งความทรงจำของพวกเธอมันคืออะไรก็วันนี้พูดออกไปส่งสารออกไปให้กับทุกคน พูดกับตัวละครไอ้พายก็ได้
ดิว่ามันหลายอย่างมันจะพูดถึงจุดจุดเดียวว่าแบบตัวละครไหนตัวละครเดียวไม่ได้มันต้องอยู่ที่พวกเราทุกคน
ใช่ ได้คือแบบมุมไหนได้เลย
ใช่แล้วก็แบบ คือกว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้ได้มันนานมากกว่าที่เราจะได้ซีรีส์เรื่องนี้มาเพราะว่าช่วงที่เราทำตอนแรกมันเป็นแบบช่วงโควิดด้วย
โอ้จริง
casting แบบเลื่อนย้ายสถานที่นู่นนี่นั่น
อุปสรรคเยอะ
ใช่อุปสรรคเยอะมาก แต่ว่าส่วนตัวดิวอันนี้พูดความรู้สึกนะครับว่าแบบคิดถึงกองมาก
โอ้
คิดถึงเพื่อนๆทุกคนแบบวันนี้ คือ
ใจหายไหม แอบใจหายเบาๆปะ
ก็ ถือว่าแบบเป็นวันที่แบบเรามาเจอกันเยอะมากๆแล้วก็เจอทุกคนเยอะมากๆต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
Reunion เนาะ
แล้วก็แบบ คือเราไม่รู้ว่าแบบเราจะมารวมกันได้เยอะขนาดเนี้ยอีกตอนไหน
ใช่
เพราะว่าเหมือนอันนี้ก็พูดถึงว่าแบบเป็น Final EP แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณพี่นิวครับพี่โด่งครับที่ให้โอกาสแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่แบบทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากที่มีดิวในซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ได้รับบทเป็นพายขอบคุณครับ
คุณเป็นพายได้ดีมากๆนะคะคุณเป็นค่ะเป็นขอเสียงปรบมือให้ ดิวในส่วนของความเป็นพายหน่อยนะจ๊ะ ทำได้แบบ แล้วเราเหลือเชื่อมากๆกับการที่เขาพลิกบทให้พายกับเพชรใน EP ท้ายๆที่เราได้เห็นเนาะ ดีมากๆแบบเซอร์ไพรส์มากจริง ส่วนน้องกันนะลูกจำไม่ได้เลยอะ
ครับผม
จำไม่ได้เลยเนาะ
New Look New Look
New look ไม่เหมือนคุณเพชรเลยอะวันเนี้ย แต่เมื่อกี้เป็นเพชรก็แบบขนลุกเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยมีความทรงจำที่ดีหรืออะไรที่เราจะจารึกไว้กับ Love at Night ตรงนี้มั่งลูก
ก็อย่างแรกเลยอยากจะขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามครับ แล้วก็ขอบคุณพี่โด่งนิว แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน เหมือนอย่างที่พี่ดิวบอกว่าถ้าไม่มีพวกเราทุกคนก็ อาจจะไม่มีโปรเจกต์นี้ที่สำเร็จมาจนวันนี้ได้ครับ
คิดถึงอะไรในกองถ่ายที่สุด
คิดถึงของกินครับ
ตะกะ
ของกินที่แบบ food support จากแฟนๆส่งมาผมก็กินหมดกินอิ่มจนหลับสบายเลยครับ
ความหมายของ food support มันสำคัญกว่าการกินอิ่มใช่ไหมมันคือการให้กำลังใจใช่ไหมอยากจะรู้จังเลยอ่ะมันหมายถึงอะไรเขาจะได้คนให้เขาจะได้รู้ตัว
ใช่ครับ เหมือนแบบเรา เหนื่อยๆมาเราก็เจอแบบเจออาหารมากมายอยู่บนโต๊ะเราก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วยังให้แบบทีมเขาก็จะได้แบบมีความสุขไปด้วย
ใช่ครับ
นะคะขอบคุณทุกการ support ด้วยนะคะค่ะแล้วก็คุณเป็นเพชรได้ยอดเยี่ยมมากขอเสียงให้น้องกันในส่วนของความเป็นเจ้าเพชรหน่อยแล้ว แบบ กูเจ็บมึงอยากให้กูเจ็บใช่ไหมกูเจ็บแล้วเนี่ยกูจะตาย นะคะเอาละผีดิบบ้างแล้วล่ะ คุณลืมเขาไปถึง2 ครั้งอ่ะ
ครับ
อะไร
จริง
ใครบอก เขาความจำเสื่อมเลือดออกในสมอง
ๆจริงๆก็ แอบกลัวเหมือนกันนะกลัวโดนว่าโดนด่าอยู่ <laughs>
ไม่หรอกต้องเข้าใจ
จริงๆผมก็ด่าตัวเองในใจว่าเฮ้ยมึงจำไม่ได้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย ครับ นั่นแหละครับ เอ่อ
เรื่องนี้อ่ะ
ผม
พี่โอมได้เล่นอะไรเยอะมากเราได้เห็นโอมหลายๆอย่างแล้วเราก็เห็นทะลุเพดานจากความเป็นพี่ดีนตอนนั้นเนาะ
ครับ
ตอนพี่ดีนแล้วก็อันเนี้ยเป็นอีกเรื่องนึงเลยเป็นอีกแบบนึงแล้วเราก็ภาคภูมิใจในตัวพี่โอมมากๆจริงไหมคะ จริงทะลุไปมากๆใครเห็นด้วยตบมือหน่อยแล้ว เราเห็นมากแบบ
ขอบคุณครับ จริงๆผมรู้สึกใจหายนะครับที่วันนี้ จะ มาในนามของ Love at Nine วันสุดท้ายที่เราจะได้แบบ
เออ
ได้มารวมตัวกันไว้อย่างที่ดิวบอกแบบว่า คือ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าดีใจไปในตัวว่าดีใจที่เราได้ ทุกคนได้สร้าง Love at Nine พวกคุณได้แบบได้สร้างร่วมกันไปกับพวกเราผมดีใจทุกครั้งที่เราได้เห็นคอมเมนต์ดีๆอะไรแบบนี้ผมเห็นแบบว่า อยากจะแบบขอบคุณจริงๆขอบคุณบริษัทขอบคุณพี่โด่งนะครับขอบคุณแฟนๆที่แบบให้การ support มาโดยตลอดการออกกอง แต่ละครั้งมันอาจจะเหนื่อยอย่างที่น้องบอกของกิน ก็ทำให้เรามีพลัง food support ทุกอย่าง ใช่
มีผลทางใจ
วันนี้ใช่ครับมันคือกำลังใจดีๆของทีมงานของนักแสดงที่ไม่ใช่ของกินนะครับทุกๆอย่างที่แบบ
มีผลทางใจมาก อืม
เวลาไปงานมีเสียงกรี๊ดมีเรียกชื่อพวกเรามีแบบเวลาไปงานได้ยินว่า Love at Nine แล้วเขากรี๊ดให้เราเนี่ยผมรู้สึกว่า ภูมิใจที่มีพวกเขาภูมิใจที่เราเป็น Love at Nine ผมขอให้ วันเนี้ย เป็น Love at Nine วันสุดท้ายที่มีความสุขที่สุดขอให้ทุกคนสนุกในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
สนุกไหมคะ สนุกเนาะเกินกว่าที่เราจะคิดจริงๆการมาในวันนี้นึกว่าเราจะมาดู EP Final ด้วยกันเฉยๆแต่มันมีอะไรที่มากมายไปกว่านั้นนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ทุ่มเทให้กับพวกเรานะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ ยิงธนูด้วยหนูขาตีลังกามึงต้องตีลังกาแล้วมึงต้องยิงธนู
ครับ เรื่องนี้ก็ได้ทำหลายๆอย่างครับที่ไม่เคยทำครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่ให้ผมได้ทำนะฮะได้พัฒนาร่างกายพัฒนาตัว
พัฒนาร่างกาย เนาะยอดเยี่ยมมากเลยลูกค่ะ
ผมครับ
เอาล่ะน้องฟุกมั่ง
ครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้3คนบอกนะครับ คือ การที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันได้อะไรเยอะมาก ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้เล่นกีตาร์คลาสสิก ได้ขี่ม้า ได้ขับเรือจริงๆ
ขับเรือพีคมากแบบ
แต่ว่า
มึงจะลงทุนเลยนักหนาผู้จัดมึงให้ขับเรือ
ตอนแรกกลัวมากเลยครับกลัวมากกลัวทุกอย่างเลยกลัวขี่ม้ากลัวแบบจะเล่นกีตาร์ไม่ได้
อ่ะ อืม
กลัวว่าจะขับเรือไม่ได้กลัวว่าจะจมอะไรเงี้ยแต่คือได้กำลังใจจากทุกๆคนพี่นิวพี่โด่งเขาก็จะบอกว่าทำได้มันไม่ยาก พอเราได้ลองทำจริงๆแล้ว มันเหมือนกับ
มันยาก
มันก็ไม่ยาก <laughs> มันเหมือนกับการได้ออกจาก comfort zone ของตัวเองได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆครับ
ก็จริง อืม
และที่สำคัญนอกเหนือจากสิ่งอื่นคือเรา ได้รับมิตรภาพจริงๆยังจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เราไปเจอกันที่ K-Bank ครั้งก่อนแล้วก็ได้เจอกับ เพื่อนๆทุกคนตอนแรกยังไม่รู้จักใครเลยรู้จักแต่กับพี่โอม แล้วก็การที่ได้แบบมาเจอกับทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่ในกองร่วมกับทุกคนมันคือ มันได้ เพื่อนได้พี่ได้น้องมาใหม่กันหมดเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
มันจะเป็นความทรงจำที่ดี ที่สุดมากๆสำหรับทุกๆคน ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคงหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากเรื่องนี้ครับผม
มันสวยงามมากๆไม่เพียงแต่ในตัวซีรีส์แต่มันคือในเบื้องหลังอ่ะมันก็เป็นความงดงามมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็เราก็ได้เห็นตัวน้องฟลุกนะคะในอีกบุคลิกหนึ่งความเป็นซันชายอ่ะ มันสว่างขึ้นมามันแตกต่างจากน้องพามมากๆเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุทิศตนนะคะในการแสดงมากๆขอบคุณมากๆน้องเป็นซันชายได้สว่างไสวมากเลยนะคะคนดีคือมันแบบ ประทับใจมากๆไหนดูมือยังไงนะคะทำมือยังไงให้โอ้ <laughs> นะคะเพราะว่าทำหลายๆอย่างคือแค่ท่องบทแค่เล่นแค่ blocking ก็ยากแล้วแต่ ยังจะต้อง ฝึกทักษะอื่นๆใดๆอีกให้เหนื่อยยิ่งขึ้นไปอีกขอบคุณมากๆเลยนะคะ รักตัวละครนี้แล้วก็รักน้องมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
คุณนิวคุณต้องพูดทีหลังนักเด็กๆนะคะ
ได้ครับ
คุณก่อนคุณโด่งนิดนึง อ่ะค่ะปีเตอร์แพน